เออไลบาลุฉันมีเรื่องจะบอกเธอน่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยความฝันของฉันน่ะคือการได้อยู่ในแก๊งบูลลี่น่ะอะไรเนาะเธอพูดจริงๆหรอว่าเธอเนี่ยอยากจะไปอยู่ในแก๊งพวกนั้นน่ะแล้วเราสองคนล่ะก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไง แต่ฉันน่ะก็หวังว่าเธอจะเข้าใจฉันนะฉันน่ะเข้าใจเธอทุกอย่างล่ะเอาเป็นว่าฉันเข้าใจแล้วกันนะไม่ว่ายังไงอ่ะฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอนะฉันยอมทุกอย่างเพื่อเธอเลย เฮ้อในที่สุดต่อจากเนี้ยฉันก็จะได้เป็นสมาชิกที่อยู่ในแก๊งบูลลี่แล้วต้องขอบคุณไลบาลุเพื่อนรักด้วยนะที่เขาเนี่ยอนุญาตให้ฉันเนี่ยเข้าแก๊งบูลลี่นะ จะว่าไปแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็เบื่อกับการเป็นโอซานะแสนสวยมานานแล้วนะตอนเนี้ยความฝันที่แท้จริงของโอซานะก็คือการเข้าไปอยู่ในแก๊งบูลลี่ค่ะ แหม โอซานะหน้าตาของเธอเนี่ยนะมันดูดีใจอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ปอว่านะจริงๆแล้วเนี่ยไลบาลุนะคะอาจจะเสียใจแล้วก็เศร้าอยู่ในใจก็ได้นะคะที่จะต้องสูญเสียเพื่อนรักของตัวเองไปนะคะเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยรักใครสักคนหนึ่งนะคะเราควรที่จะต้องยินดีกับความสุขที่เขาต้องการนะคะและไลบาลุนะคะก็ได้ทำหน้าที่ของเพื่อนนะคะได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะเอาล่ะไลบาลุมันถึงเวลาแล้วแหละที่เธอเนี่ยนะจะต้องปล่อยโอซานะไปน่ะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะโอซานะแล้วก็เธอเนี่ยจะไม่รู้จักกันอีกแล้วเมื่อโอซานะนะคะเข้าไปอยู่ในแก๊งบูรี่เนี่ยโอซานะแล้วก็ไลบาลุนะคะจะต้องทำเหมือนว่าไม่รู้จักกันแล้วนะคะแล้วทำไมยันจังเนี่ยถึงไปยืนข้างหลังโอซานะล่ะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเองก็คงจะดีใจใช่ไหมล่ะที่ได้เห็นโอซานะเนี่ยเข้าแก๊งบูรี่น่ะเพราะว่าเมื่อโอซานะนะคะเข้าไปอยู่แก๊งบูลลี่เนี่ยรุ่นพี่นะคะก็จะไม่ชอบโอซานะแล้วนะคะรุ่นพี่นะคะค่อนข้างไม่ชอบคนที่นิสัยไม่ดีค่ะซึ่งโอกาสนี้นะคะก็เลยจะเป็นโอกาสที่ดีของยันจังยังไงล่ะคะเอาละโอซานะหลังจากวันนี้ที่เธอกลับบ้านไปเนี่ยพรุ่งนี้เช้านะคะเพื่อนๆแล้วก็ปอนะคะก็จะได้เห็นแล้วว่าโอซานะเนี่ยจะแต่งตัวยังไงนะคะมาโรงเรียนนะคะนี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเธอเนี่ยไปทำอีท่าไหนนะคะมูซึเมะเนี่ยถึงได้รับเธอเข้าแก๊งน่ะแต่ว่าดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยเธอก็ค่อนข้าง แซบอีหลีเด้อก็ไม่แปลกนะคะที่มูซึเมะเนี่ยนะจะรับโอซานะเนี่ยเข้าแก๊งทันทีเลยนะคะ เอาล่ะก็เดี๋ยวปอจะข้ามวันนะคะ ไปเป็นวันที่สองนะคะ อยากเห็นโอซานะในร่างของแก๊งบูลลี่แล้ว ไปดูกัน
A few moments later.
ว้าว โอซานะมาแล้ว เอ่อ สวัสดีโอซานะ วันนี้เธอดูเปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ย เออแน่นอนค่ะ วันนี้ฉันมากับ the gang นะคะ oh my god ฉันเพิ่งเคยเห็นโอซานะตอนที่อยู่ในแก๊งบูลลี่น่ะจะว่าไปแล้วเธอก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยอะทั้งการแต่งตัวหน้าตาแล้วก็สีผมอีกด้วยนะ ก็เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยนะ อยากจะเข้าแก๊งบูลลี่เนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำสีผมไฮไลท์นะคะ เพื่อให้เข้ากับพวกนางค่ะ และตอนนี้โอซานะนะคะก็กลายเป็นเบของพวกแก๊งบูลลี่แล้ว นี่โอซานะ แล้วมันจะดีหรอที่เธอเนี่ยนะ จะต้องมากลายเป็นเบให้พวกนางมูซึเมะน่ะ การที่ฉันเนี่ยนะ ได้อยู่ในแก๊งบูลลี่เนี่ย มันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแหละ เพราะว่ามันดูเท่ ดูสวยยังไงล่ะคะ เออเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนฉันจะเห็นไลบาลุเลยอะหรือว่านางเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นไปที่บนชั้นด่านฟ้าหรือเปล่า ต้องใช่แน่ๆเลย ไปดูกัน ไหนอะโอ้พระเจ้า โอซานะ เธอดูไลบาลุสิ น่าสงสารจังเลยอะคือไลบาลุนะคะ จะต้องยอมเสียสละนะคะ เพื่อให้โอซานะเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่ต้องการค่ะ ส่วนตัวของเธอเองเนี่ยนะ ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่เหลือใครแล้วก็ต้องสูญเสียเพื่อนรักไปนะคะ เธอไม่สงสารไลบาลุหรอ แต่การที่ฉันเนี่ยหมกตัวอยู่กับแต่ไลบาลุเนี่ยมันก็น่าเบื่อเหมือนกันน่ะ ฉันน่ะอยากจะเป็นผู้หญิงสวยๆเฟี้ยวๆน่ะ ฉันก็เลยจำเป็นต้องทิ้งคนที่อยู่ข้างหลัง วันนี้เนี่ยหน้าตาของเธอน่ะ มันเปลี่ยนไปเลยนะเพื่อน นี่เธอไปแต่งหน้ามาใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ขนตาของเธอเนี่ยมันจะยาวอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ออ๋อ ก็นิดนึงน่ะ ฉันน่ะอยากแต่งตัวแล้วก็อยากแต่งหน้าแบบนี้เนี่ยมันนานแล้วน่ะ โอ้ยจะว่าไปแล้วก็โคตรสวยเหมือนกันนะเนี่ย ลาก่อนนะไลบาลุ ไปละตอนนี้โอซานะนะคะก็ได้มีแก๊งใหม่แล้วก็เพื่อนใหม่แล้วนะคะเฮ้ยหวัดดีเพื่อน รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ปัญหาก็คือโอซานะเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในแก๊งก็จริงนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำผลงานให้มูซึเมะนะคะ รู้สึกชอบแล้วก็เอ็นดูเรามากขึ้นน่ะ เออเอางี้แล้วกันนะมูซึเมะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เงินเธอห้าดอลลาร์ก่อนแล้วกันนะหูดูสิ เหมือนว่านางนะคะก็ชอบใจนะ แต่ว่า มันขึ้นมาแค่นี้เดียวเองนะคะ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปทำผลงานมาให้เธอแล้วกันนะมูซึเมะ อย่างน้อยเนี่ยนะ เขาว่าก็ยังรับเธอเข้าแก๊งนะยะ แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยจะแกล้งใครดีนะคะ เอาไงดีล่ะ หรือว่าเราเนี่ยจะไปแกล้งคนที่อยู่ในแก๊งเดียวกัน ถ้าแบบเนี้ยมูซึเมะเนี่ยอาจจะชอบใจก็ได้นะที่เราเนี่ยช่างกล้าทำ เอ้ย ก็น่าสนใจอยู่นะ เออสวัสดีจ้า สุดหล่อ พอดีฉันจะมายืมสีที่อยู่ในห้องนี้น่ะ โอ้ เราได้ของมาแล้วนะคะ แกล้งคนในแก๊งบูลลี่ด้วยกันนี่เลยค่ะ เดี๋ยวปอต้องเอาถังน้ำนะคะ มาไว้ เอ่อ แถวแถวไหนดีล่ะ เอาเป็นแถวแถวนี้แล้วกันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องไล่คนที่อยู่แถวเนี้ยออกไปก่อนนะคะ นี่เธอช่วยออกไปจากตรงนี้ก่อนได้ปะ และนี่นะคะก็คือเป็นผลดีค่ะ เมื่อเรานะคะมาอยู่ในแก๊งบูลลี่เนี่ย เราก็จะสามารถนะคะ ขับไล่คนในโรงเรียนได้อย่างง่ายดายเลยล่ะ นี่โฮชิโกะ พอดีฉันน่ะมีเรื่องอยากจะมาปรึกษาเธอเกี่ยวกับแก๊งของเราน่ะ เธอช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหมคะอ่า และแน่นอนค่ะว่านางเนี่ยนะก็ตามเรามาค่ะ เดี๋ยวปอจะรีบนะคะ วิ่งมาเอาน้ำเนี่ยวางตรงประตูเลยแล้วกันนะ เอาล่ะ ตอนนี้แหละทุกคน เฮ้ย มีคนเห็นเหรอ ว้าย นี่ไง <laughs> ตอนนี้โอซานะนะคะก็ได้สร้างผลงานชิ้นเอกนะคะ ให้มูซึเมะดูแล้วนะด้วยการที่แกล้งคนในแก๊งด้วยกันนะคะโฮชิโกะเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมตัวเธอมาถึงได้ดูน่าขยะแขยงเช่นนี้ล่ะหวังว่าเธอคงจะไม่เป็นไรใช่ไหมอาบน้ำเถอะเออฉันว่าตัวเธอเนี่ยมันน่าแบบเหมือนขี้เลยอะ คือปอลืมไปเลยว่าถ้าเราเนี่ยอยู่ในแก๊งบูลลี่นะคะไอ้พวกแก๊งนักเลงเนี่ยมันก็จะไม่มายุ่งกับเราใช่ปะทำให้เราเนี่ยนะหาเรื่องพวกมันไม่ได้อ่ะโหยเสียดายเป็นบ้าเลยอ่ะแต่ว่าฉันน่ะไม่ยอมหรอกนะปอจะต้องทำให้มูซึเมะนะคะถูกใจเราให้ได้ค่ะเราก็อย่าได้แคร์เลยค่ะเป็นไงเป็นกันนะคะทุกคน อะไร เออต้องแบบนี้เลยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันได้ผลก็มาดิเออคิดเหรอว่าจะสู้ฉันได้นะฮึฉันน่ะคือหนึ่งในสมาชิกของแก๊งบูลลี่ เอ้า เอ้าหยุดนะไอ้พวกขี้โกง อย่านะ โอ้ my god อาจจะเป็นเพราะว่าอินคิวเนี่ยมาเห็นด้วยค่ะ ก็เลยทำให้แผนแตกเลยนะคะ สงสัยเราคงต้องล้มเลิกความคิดนี้แล้วละค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ฉันก็ได้อยู่ในแก๊งที่ฉันอยากอยู่น่ะ และหลังจากนี้นะ ฉันก็จะรับใช้มูซึเมะเนี่ยไปตลอดกาลเลยล่ะเฮ้ยรับไม่ได้เลย ฉันเนี่ยนะ ผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลยนะยะ โอซานะ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน